สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนมิถุนายน 2567 ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงนะครับมาฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายทั้งหมด5ดวงด้วยกันถือว่าจะมีเรื่องราวเข้ามาในตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าดาวย้ายหลายดวงนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวอังคารดาวอังคารหรือหมายเลข3จะย้ายจากช่องการงานเข้าสู่ช่องโชคลาภก็ถือว่าดีเลยนะชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้เนี่ยดาวโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีนะครับดาวอังคารหรือดาวโชคลาภเข้าสู่ในช่องของตัวเองซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความโชคดีเกิดขึ้นในเรื่องของลาภผลต่างๆนะครับอาจจะถูกหวยหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับโชคลาภแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่าตามโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับในช่องโชคลาภเนี่ยเขาเรียกว่าลาภผลต่างตอบแทนเป็นความโชคดีนะในเรื่องของรายได้หรือเรื่องของผลต่างตอบแทนต่างๆที่คุณได้ทำไม่ว่าจะเป็นจากการงานไม่ว่าจะเป็นจากอะไรต่างๆก็ตามนะที่มันจะทำให้เกิดรายได้กับคุณได้นะฉะนั้นแล้วถือว่าดีมากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวอังคารยังเป็นดาวประจำเรือนอุปสรรคด้วยฉะนั้นแล้วลาภผลต่างๆของคุณเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับมันจะต้องเรียกว่ามีปัญหาก่อนเสมอเลยนะโดยเฉพาะนะครับถ้าคุณมีหมายเลข3อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเรียกว่ามักจะเกิดปัญหาก่อนแต่ว่ามันจะสำเร็จตามมานะครับฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในเดือนนี้ผมมองว่าจะมีลาภผลหรือมีความโชคดีเกิดขึ้นแต่มันจะมีเรื่องของสิ่งที่จะต้องแก้ไขปัญหาก่อนนั่นเองมันจะแบบไม่ได้มาง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็จะได้นะผมมองว่าดีนะครับคือจะได้ยากได้ง่ายหรือยังไงเนี่ยมันก็คือได้แหละถือว่าโชคดีนะครับก็ลองทำบุญเสริมบารมีตัวเองไว้นะในเดือนเนี้ยในเดือนที่คุณฟังอยู่เนี่ยนะครับแล้วพอเดือนมิถุนาเนี่ยมันจะได้แบบหนุนนำตัวเองนะบุญมีกรรมจะได้ไม่บังนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวพุธหรือหมายเลข4ดาวพุธนะครับจะย้ายในวันที่10มิถุนายนนะฮะอยู่ไปจนถึงวันที่27มิถุนายนเลยดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากช่องความเสียหายเข้าทับลัคนาเข้าทับตัวตนนะฮะซึ่งถือว่าส่งผลดีนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับเกี่ยวข้องกับความมั่นคงแล้วก็เป็นดาวประจำตัวคุณด้วยฉะนั้นคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะในเดือนนี้นะครับการพูดการเจรจาอะไรก็ส่งผลดีมีโอกาสในการเกี่ยวข้องกับการเงินความมั่นคงก็เกิดขึ้นกับคุณนะครับทีนี้ดาวพุธจะย้าย2ครั้งนะจะย้ายในวันที่27อีกพอย้ายเนี่ยจากตัวตนเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่องการเงินแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่1กันยายนเลยทีนี้อยู่นานนะครับถือว่าเป็นการเดินช้านะครับแต่ส่งผลดีนะครับทำให้มีการเงินที่มั่นคงเนื่องจากดาวพุธเดินช้าเนี่ยการพูดการเจรจามันจะค่อนข้างช้านะครับแล้วก็มันเห็นผลช้านั่นเองนะซึ่งมันค่อนข้างสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เข้าสู่เรือนโชคลาภนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนในเรื่องของลาภผลของคุณนะฉะนั้นแล้วพอตกเข้าสู่การเงินก็แปลว่าเกี่ยวข้องกับการเงินนี่แหละที่มันจะแบบเกิดปัญหาขึ้นก่อนทำให้คุณต้องแก้ไขแต่ว่ามันจะสำเร็จฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมองไว้เลยนะครับว่า ลาภผลของคุณที่จะได้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะคุณตั้งรับไว้ซึ่งมันจะทำให้คุณแบบรู้พอรู้ปัญหาอยู่แล้วตั้งรับไว้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนแบบได้วางแผนไว้แล้วอ่ะจะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะการดูดวงคือการตั้งรับนะครับในสิ่งที่ดีและไม่ดีนะครับสิ่งที่ดีเนี่ยก็เหมือนอย่างเรื่องนี้แต่มันมีปัญหามาก่อนนะเราเตรียมการแก้ไขไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ราบรื่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์หรือหมายเลข6จะย้ายในวันที่14มิถุนายนอยู่ไปจนถึงวันที่9กรกฎาคมเลยนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากช่องความเสียหายเข้าทับตัวเองนะเข้าทับตัวคุณเองเลยนะครับเข้าทับตัวตนเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนบริวารและเจ้าเรือนความเสียหายนะครับก็มาทับตัวเองฉะนั้นให้ระวังเรื่องความเสื่อมเสียต่างๆนะครับระวังเรื่องปัญหาจากผู้คนระวังคนหลอกคนโกงฉะนั้นให้รอบคอบเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรไว้นะครับดาวศุกร์เนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับการเงินและความรักด้วยฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณก็จะมีเสน่ห์นะทำให้คุณมีเสน่ห์อาจจะมีคนเห็นแล้วชอบในบุคลิกของคุณก็ได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ต้องระวังความเสื่อมเสียละกันระวังเรื่องของการมีกิ๊กการมีสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะต้องระวังนิดนึงนะครับฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะรักษาศีล5ไว้นะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีหมายเลข3อยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าส่งผลดีกับคุณเลยนะครับแต่ถ้าคุณมีดาวที่มันส่งผลไม่ดีกับหมายเลข6อย่างเช่นหมายเลข0เนี่ยถ้าคุณมีหมายเลข0อยู่เนี่ยก็อาจจะมีลักซ้อนนะอาจจะทำให้ความรักของคุณไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่แน่นอนได้หรือคุณมีหมายเลข7อยู่ตรงนี้ถ้าคุณมีหมายเลข7อยู่ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเครียดความทุกข์ความกังวลนะฮะหมายเลข6เข้ามาก็ไม่ค่อยดีเลยคุณก็ลองไปดูนะครับว่าคุณมีหมายเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะครับใช้เนี่ยซินแสบาร์โค้ดชีวิตตรงนี้ได้นะครับใส่วันเดือนปีเกิดลงไปนะแล้วก็เวลาเกิดนะครับที่สำคัญเวลาเกิดต้องตรงแล้วมันจะแม่นมากๆนะครับเพราะว่าหลักการคำนวณของซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยใช้จากสถิติจริงนะฮะจากหมอดูจริงๆที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์นะครับแล้วก็ตำราลับโบราณเนี่ยซึ่งแม่นมากๆไม่ได้แบบว่าเอาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วมาใช้ AI ประมวลผลไม่มีนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะต้องบอกเลยว่าถ้าใครใช้อยู่จะรู้ว่ามันตรงมากๆแม่นมากๆพื้นดวงคุณน่ะมันเป็นคุณจริงๆเลยคุณลองไปลองดูผมอยากให้รู้เลยว่าคุณอาจจะไม่เคยเจอหมอดูที่ไหนดูแม่นเท่ากับตรงนี้มาก่อนก็ได้นะครับและใช้ฟรี30วันคุณไปลองใช้ดูนะครับถ้าไม่ใช้ก็ไม่เสียเงินนะไม่ต้องห่วงนะครับหรือว่าใช้หมด30วันแล้วมันไม่มีการตัดเงินนะไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะตัดเงินคุณนะครับไม่ได้ใช้บัตรเครดิตไม่ได้อะไรเลยมันเป็นหลักการที่คุณโอนตังเท่านั้นเองนะถ้าคุณจะเติมเงินนะแต่ถ้าคุณไม่เติมเงินคุณก็ปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่เรียกเก็บเงินกับคุณหรอกนะครับไปลองใช้ดูนะครับนะดาวอาทิตย์หรือหมายเลข1นะครับจะย้ายในวันที่15มิถุนายนจะอยู่ไปจนถึงวันที่16กรกฎาคมดาวอาทิตย์หรือหมายเลข1เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับความโดดเด่นนะความเป็นผู้นำนะและความโด่งดังนะครับฉะนั้นแล้วหมายเลข1จะเข้าทับลัคนาจะมาจากช่องความเสียหายนะครับเข้าทับลัคนาส่งผลดีมากๆนะครับมีเลข1เลข4เลข6ทับลัคนาคุณเลยนะในเดือนนี้นะแปลว่าคุณจะค่อนข้างโอ้โห มีเสน่ห์เนื้อหอมเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีชื่อเสียงนะหรือว่าทำอะไรที่จะต้องให้ตัวเองมีชื่อเสียงเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างที่จะทำให้มีชื่อเสียงได้ง่ายนะครับใครทำช่องทำ YouTube หรือใครที่เป็นนักแสดงนะในเดือนนี้นะครับผมมองว่าจะเป็นเดือนที่โดดเด่นของคุณเลยนะครับก็ส่งผลดีนะครับสำหรับดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าอย่างที่บอกเลยนะครับมันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาก่อนนะเพราะดาวมันก็ไปสัมพันธ์กับช่องอุปสรรคและปัญหาด้วยนะครับดาวหลายดวงมันค่อนข้างสัมพันธ์กันในเรื่องของปัญหาก่อนแล้วสำเร็จที่หลังนะฮะฉะนั้นแล้วตั้งรับไว้นะครับบอกเลยว่าคุณอาจจะเหนื่อยก่อนแต่มันจะสำเร็จแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือหมายเลข9หรือดาวเกตนะครับดาวเกตจะย้ายจากช่องความเจริญเข้าสู่ช่องโรคภัยฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะครับมันจะอยู่2เดือนแหละนะมันไม่ใช่อยู่แค่เดือนเดียวนะครับดาวเกตเนี่ยเข้าสู่ช่องโรคภัยเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสที่จะต้องเดินทางนะไปต่างจังหวัดต่างประเทศเดินทางไกลได้นะครับหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาได้ดีแต่ในช่องนี้นะมันเกี่ยวข้องกับโรคภัยด้วยนะครับฉะนั้นแล้วโรคภัยเนี่ยมันเป็น2ด้านนะครับมันเป็นโรคภัยด้วยแล้วก็การเดินทางต่างประเทศด้วยดาวเกตมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่แล้วด้วยนะฉะนั้นแล้วมีโอกาสเดินทางสูงนะครับแต่อีกด้านหนึ่งนะครับถ้าใครมีโรคภัยหรือสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยในเดือนนี้นะครับคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะเพราะว่าดาวเกตถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพอเข้าสู่ช่องโรคภัยเนี่ยคุณจะหายจากโรคภัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฉะนั้นแล้วเจอที่ไหนที่เรียกว่าแบบคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หรือมีคนบอกว่าที่นั่นดีอ่ะลองไปขอพรลองไปอะไรดูนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำคุณในช่วงนี้เป็นพิเศษเซนส์คุณจะแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีหมายเลข0อยู่ตรงนี้นะหรือดาวมฤตยูนะครับถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยแปลว่าคุณจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้ามีหมายเลข9เข้ามาเนี่ยก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะก็ถือว่าดีนะครับคุณก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุณมีหมายเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมิถุนนะฮะไปลองใช้ซินแสบาร์โค้ดตรงนี้ดูนะครับตอนนี้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะฮะในส่วนของดูดวงรายวันซึ่งสามารถที่จะไปกดดูไปกดอ่านได้ฟรีเลยทุกวันนะฮะสำหรับใครที่ใช้ซินแสบาร์โค้ดอยู่แล้วเนี่ยก็ไปลองกดเล่นดูนะครับซึ่งมันจะใช้ฟรีนะแต่ว่ามันก็จะมีตรงจุดอื่นถ้าอยากจะเห็นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการถามคำถามต่างๆเกี่ยวข้องกับการเงินการงานความรักตรงนี้ก็อาจจะต้องเติมเครดิตแต่มันจะมีภาพรวมให้คุณอ่านฟรีฉะนั้นคุณจะเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้แต่คุณสามารถที่จะใช้ได้ฟรีเลยไปลองใช้ดูนะครับสำหรับที่ใครยังไม่เคยใช้เนี่ยสามารถแอดไลน์ซินแสตรงนี้ได้นะแล้วก็ใช้ฟรี30วันนะครับคุณใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดให้ตรงเท่านั้นเองนะคุณจะเห็นดวงที่แม่นยำมากๆบอกเลยว่าแม่นยำแบบหมอดูที่ไหนที่คุณไปดูมาว่าแม่นๆเนี่ยสู้ตรงนี้ไม่ได้นะครับไปลองใช้ดูนะครับก็สวัสดีนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านใน สามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ @ZINZAE นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ456เพื่อใช้งานฟรี30วันนะครับใช้แค่30วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง30วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้ง10ดวงและ10ดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียกับคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา